อย่าบังหน้าตัวเองเลยน้อง อย่าบังหน้าตัวเอง
ใบปอดูข้างหน้าค่ะ ใบปอ ดูหมวย ดูหมวย
เอาเดินมาค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย ยังไม่ได้หมด
อย่างดีเลย อย่างดีเลย มาจากไปดิ ตัวนี้รุ่นแข็งมา เฮ้ย ใหญ่บ้านเลยแล้ว ครับ ครับ
ได้ เขาช่วยเฟ่ ได้แล้ว
คุณแม่มากับเราหรอ ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่1 2 3นะคะ มากด้วยนะคะเป็นแกนนำของชมรมผู้สูงอายุ สำหรับ อันนี้นะคะก็จะเป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนชุมชนบ้านน้ำน้อยซึ่งวันนี้ทางท่านผอ.ก็มาร่วมเป็นท่านอยู่ในขบวนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านก็จะมาที่บริเวณสีสันนะคะ เป็น มาของเทศบาลมาในชุดสีชมพูอย่าง พร้อมเพรียงขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา
ในนามคณะกรรมการจัดงาน โครงการแข่งขันกีฬาตำบลน้ำน้อยเชื่อมความสัมพันธ์ ประจำปีพ.ศ. 2568 ต้านยาเสพติด และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ประกอบกับการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 5 รายการ 2. การแข่ง
เรียนประธานคณะกรรมการจัดงาน ผู้บริหารท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อาจารย์ หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านรู้สึก ชื่นชมและยินดีที่ทุกท่านได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาภายในตำบลขึ้น แสดงถึงความตำหนักพลานามัยอันสมบูรณ์แข็งแรงโดยทั่วกัน และขอให้ดำเนินการโครงการ ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงประสงค์ทุกประการ ผมขอเปิดการแข่งกีฬาตำบลน้ำน้อยประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอให้เจ้าหน้าที่ได้นำพลุนะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
แค่ทำบุญแล้วว่าตอนทำว่าแม่ข้าวคิดถึง
สู้ทุกวันให้ผ่านเมืองใต้นี้ใจมันท้อ น้ำตามันก็รินไหล ไม่รู้วันใด เหมือนมีคนคอยกระซิบบอก บ้านเราอยู่เมืองชั่วคราวความเหงาไม่เคยจางหาย ลับไป สงขลา บ้าน เรา
ต่อไปก็เป็นการแสดงนะคะ นะคะ
อันนี้ลำเซิงท้ายในแนวทางภาคอีสานนะ
ค่ะ ใช่นางรำเราก็สวยทุกคนเลย
มองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าตาเธอ
นี้เดี๋ยวก็จะให้ทางพี่ช้างแล้วก็พี่โอนะคะสำหรับดิฉัน ยมเดชาอาจารย์หยักนะคะจากค่ายนวลสุวรรณท่าข้ามนะคะก็มีน้องม้าของเรามีน้องแสงจันทร์ปีเตอร์อาปาเช่ ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสำหรับกีฬาผู้สูงอายุตอนนี้ก็ เตรียมความพร้อมอยู่ที่สนามด้านซ้ายมือนะคะก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลใกล้ชิดนะคะจากทีมงานม้านะคะก็ไปขี่ม้าได้นะคะ
เลขาตู่บอกว่าเนี่ยผมก็ใจยกไม่ได้ รู้แต่ว่า ให้เวลาสักรอบหนึ่ง นะคะเราดูที่สองและที่สามที่จะได้ถ่าย เราจะแข่งพร้อมกันเล็กมากมากนะคะ ลูกที่หนึ่ง ถ้าพร้อมจะเริ่มแล้วนะ นักกีฬานะคะสตาร์ทแล้วนะคะ เอาไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เดี๋ยวพอคนที่ไถเอารถให้เพื่อนเสร็จแล้ว
บนเขาครบทุกคนหรือยังคะ
เส้นนู้นเลยนะจะได้ไม่งงโอเค นู่นไปมุ่งไปกลวยนู้นเลยกลวย
เอาพี่เลี้ยงว่ากันพี่เลี้ยงเอา เอาไถมาลงไถมา ไถเลยลงไถ ลอยไถเข้าไปลงไถเข้าไป เอาเลี้ยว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 ลงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ลงเลี้ยวเลี้ยวห้าเฮ้พี่เลี้ยงแล่แล่แล่น้องลำแล้ว เห็นตู้ใจเย็น ตู้ใจเย็นไม่พลือลงไม่พลือลำแล้วลงลุกขึ้นไหม มาลงมาเลี้ยวลงเลี้ยวเลี้ยวอ้วนเลี้ยวเลย อ้วนร้อยอ้วนร้อย อ้วนแข็ง อ้วนแข็งอ้วน อ้วนแข็งไถเข้าไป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  เอาลองเอ็กซ์วิ่งลองเอ็กซ์วิ่งรุ่นจังเอา ลงไปเลยไถเร็วไถเร็วไถเร็ว เมื่อที่ตอนซองเลยเร็ว ทานางอ้อมเสร็จแล้ว เวลาของผู้สูงอายุนะคะเดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมชมนะคะ จะไปให้กำลังใจนะคะว่า ท่านไหน ประเภทไหนที่ว่า การก็จะ
ลองตรวจดูด้วยนะครับ อยู่ครบ ครับช่วงนี้ กีฬา
นักกีฬาทีมละ4 คนนะคะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะ ไปจ้า ผีร้อยร้อยผีร้อยผีร้อย
แข็งแรงกันทุกคน
สุดยอดจริงๆเลยนะคะโอ้โห นี่ไงแรงนะคะ
อันนี้ค่ากลับมอเตอร์ไซค์สะพานโค้งอยู่ข้างหน้าระวังหน่อยสะพานโค้งอยู่ข้างหน้า
ไม่ยอมเลย กินข้าวมื้อเที่ยงแล้วเดี๋ยวหลับนะถ้าไม่ลงมาเนี่ย
สุดยอด
มาย่อยอาหาร
ย่อยกันหน่อยนะคะมาร่วมสนุกนะคะกับ ทีมงานของสวของเรานะคะ2 3 7 8 9หมู่5หมู่6นะคะหมู่4และหมู่10นะคะเชิญร่วมได้เลยนะวันนะคะที่ชมรมนะคะเต้นกันทุกวัน line dance บาสโลปโอ้โห นะคะรับรองไม่เป็นนักฟุตบอลนะคะ คู่แรกหมู่ที่10พบกับหมู่ที่5นะคะให้ส่งตัวแทนมารายงานตัวด้วยแล้วก็คู่ที่2นะคะ
<laughs>
ที่ 10ตำบลน้ำน้อยของเรานะคะพบกับหมู่ที่5นะคะตำบลน้ำน้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันนักกีฬาฟุตบอลของเราด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคณะกรรมการในวันนี้นะคะซึ่งมีด้วยกัน6ท่าน
น่ากลัวนะครับนะ
22 ยิงไหมคะ
ยิงไหมเอ่ยโอ้โหนะครับอันตรายแล้วหาไปนิดนึง
เอ้า
โอ้โห
โอ้ เบอร์7หมู่10นะคะทุ่มมาให้ เบอร์22นะคะ เบอร์ 19ยังได้ลูกอยู่ค่ะเอาหมู่10ยังได้ลูกนะคะยิงเลยโอ้
ฟุตบอลก็ ยิงอีกแล้วนะลูกนี้ โอ้โหมากระโดนนะครับ
มันเสียดายนะคะ หมู่5นะคะ
ต้องระวังได้มีโอกาสนะครับ
เบอร์ 3พาลูกแล้ววิ่งแล้วนะคะ
ภูลินได้มีโอกาสบ้างลูกนี้เป็นยังไงลูกนี้ นะเลี้ยงลูกเพลินไปนิดนึง
ยังไม่ผ่านนะคะหมู่10ยังแจ้งลูกอยู่ ไปค่ะยังสกัดลูกออกมาได้แล้วค่ะเบอร์ 22จะยิงไหมคะ22จะยิงไหมคะ
ติดอีกแล้วนะครับลูกนี้
เอายังซ้ำไหมคะเอาซ้ำ
เหนียวมาได้พอสมควรนะครับ
ฟุตบอลผู้เข้าแข่งขันด้วยนะคะในประเภทประชาชนทั่วไปนะคะ หมู่ที่7พบกับหมู่ที่1นะคะ
ครับ ตัดปูเจ เสียงกองเชียร์ร้องโอ้โหเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โหนะคะ
ออก แล้วยิงลูกนี้ นะครับ ไปเท้านิดแล้วส่องโอ้นะสวยงาม
โอ้เข้าไปแล้วนะ
ศิลวิทย์โอ้โหประตูเซฟไปได้นะครับกฤษณะนะครับหมายเลข10ไม่พลาดนะครับไม่พลาด
โอ
พิจิกนะ
้
โอ้นะครับนะฮะ ทับนะครับสองลูกนี้ไม่พลาดธีรส่งลูกทีมไม่เข้านะ
โอ้
นะครับ ธีรวัฒน์ล็อกหลบนิดนึงไม่ผ่าน นะครับลูกนี้ คนส่งลูก ปุรินส่งลูกเลียดไปนิดนึงครับ ยิงสวนกลับมาลูกนี้โอ้โห เจ็ดมองเพื่อนแล้วส่งลูกนี้ยิงเลยนะครับ เล่นเร็วนะครับเพราะเวลามีน้อยแล้ว ครับนะ โอ้นักเกือบไปนะครับ คงจะบุกครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วยิงสวน ลูกเป่าไป <laughs> ก็ นะหมู่ที่7ก็ชนะหมู่ที่5
คู่ชิงชนะเลิศนะคะ ระหว่าง ทีม ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะคะ
เสียงปรบมือให้กับ นักกีฬาทั้ง 2ทีมด้วยนะครับหมู่ที่10กับหมู่ที่1ครับเป็นผู้ชิง จะเตะลูกฟรีคิกเข้าไป เป็นลูกอันตรายพอสมควรในลูกนี้ ยิงไม่ผ่าน กำแพงนะครับลูกนี้22ของหมู่ที่10นี่แข็งแรง ผลฟ้าไม่เป็น มุมของหมู่หนึ่ง ลูกนี้ เราจะ ใช้สูตรไหนนะฮะของเพื่อนนิดนึงว่าจะส่องหรือว่าจะส่ง
โมงมานะคะ อ้าวเบอร์10โมงแย่งไป
นิกิษณะ ส่งกลับมาให้
เบอร์ 2ส่งมานะคะหมู่1นะคะส่งลูกมาเอาซ้ำไหมซ้ำไหมวงการฟุตบอล
หมู่10ก็กระซิบว่าจะใช้สูตรไหน
แตะ
นะ
ข้างๆเอ้า
ให้ ล็อกยังไงเบอร์22แล้วกด
อัดนะคะไม่ผ่านกำแพงไม่ผ่านนะคะหมู่1ก็เอาได้เล่นลูกเร็วนะคะเอาลงไปหมู่ 9เอาหมู่9 ล็อกลูกได้เอาทำมันติดข้างหลังค่ะเอาดันขึ้นมาเอา
นะครับ พิจิกมีโอกาสนะครับนะพิจิกไม่ทัน นะครับ หมู่หนึ่ง
หมู่ 10 ยังมงไป
โดนสวนนะหมู่10 สวนกลับแล้วลูกนี้ล็อกแล้วยิงทีหนึ่ง
เอาพาลูกยิงเลย
คอยที่เสาสองแล้วนะแต่ลูกสูตรนี้นะครับแล้วทันไหม
เอาจังหวะดีไหมคะ
นะ ทันไหมแล้วลูกนี้ยิงแล้วลูกนี้โอ้
เอายิงไหม ยิงเลย
ผู้ชนะในกีฬาประเภทต่างๆเชิญน้องตุ๊กครับ
ค่ะ นะคะถือว่าการโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ10ตำรวจเอกทวีจันทร์อ้น
นายโชคปิจันโนนายกเทศมนตรีตำบลน้อยประธานในพิธีการ แข่งขันกีฬาในวันนี้ครับผมทวีจันทร์ปลัดเทศบาลในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณท่าน
หนุนมาให้ทีมละ500 บาทด้วยนะคะก็สำหรับทีมเยาวชนทั้ง4ทีม4ลำดับนะคะจะได้เพิ่มนะคะทีมละ500 บาทด้วยนะคะก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาเยาวชนของเราด้วยนะคะประเภททุกทีมนะคะที่ได้ลำดับ 1-4 นะคะเพิ่มนะคะทีมละ500 บาทด้วยนะคะก็อยู่ในเงินรางวัลนะคะที่ได้ให้กับทีมนักกีฬาไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางท่านสสสมยศไพรด้วงด้วยนะคะสมาชิกสภา
ความสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแสดงความชื่นชม ยินดีกับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลทุกท่าน และขอขอบ ท่านนะครับที่มาร่วม กัน
มือนะคะพิธีปิดการแข่งขันนะคะได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะนักกีฬาทั้งหมด
ผู้สงครามบุญใหญ่แรง เอกบรมราชา พระสยาม คุณพระคุณพระรักษา ประชาเป็นสุขสา
ใช่โย ใช่โย ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะน้ำน้อยขออภัยแล้วก็น้อมรับไว้แก่นะคะในการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ประจำปี
ด้วย1 2 3
สวยดังดาว แค่ปล่อย
ผลงานเพลง